โอ้โหวันนี้ หลังจาก STARK กลับมานี่ก็คือแบบโอ้โหมีเศรษฐี
ก็ <laughs> เมื่อวานนี้เปิดฉากมาก็สร้างยาจกกันเป็นเมือง
เฮ้ยมีเศรษฐีด้วยจาน
สตาร์ แล้วก็พอวันนี้ก็เปิดเป็นเศรษฐีเนาะ
อ่าใช่
ต่อเพราะเมื่อวานนี้เปิดปั๊บก็ติดลบไป 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนื่องจากว่าหุ้นของหุ้นที่ถูกพักการขายเมื่อกลับมาซื้อขายวันแรกจะ
จะเป็นอย่างนี้ แหละ
floor ceiling เขาไม่จำกัดกันเปิดกันเต็มที่เลยใส่กันเต็มที่เลยพี่ใช่ไหม แล้วสตาร์ไปซื้อขายแค่30
<laughs>
วันใช่ไหมนะครับนี้วันนี้วันศุกร์มาดูนะครับศุกร์วันนี้ก็เป็นศุกร์ที่ค่อนข้างศุกร์อยู่นะวันนี้
ไม่ใช่ศุกร์13นะครับศุกร์ที่2
ศุกร์12 ศุกร์ที่2นะค่อนข้างดีวันนี้ค่อนข้างดีนะครับเอามาดูอัปเดตตลาดหุ้นวันศุกร์วันนี้เป็นยังไงนะครับก่อนหยุดยาว3วันนะครับมาดูก่อนดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด
<laughs> ศุกร์ที่ 2 ครับ
Subscribe กดแชร์กันนะครับมานะครับเซ็ตวันนี้ก็ปิดบวกไป 9.8 จุดนะครับหรือ 0.64% volume ก็ 42,000 กว่าล้านไม่ถึงกับหนาไม่ถึงกับบางในสถานการณ์นี้นะ
อือฮึ
สถานการณ์ปกติถือว่าบางถ้าเมื่อก่อนนี้ก็วันซัดกันวัน 80,000 ล้านแสนล้านตอนนี้ลงเหลือแค่นี้ก็เป็นปกติก็น่าจะไหลตลาดก็เป็นแบบนี้แหละครับจริงๆใน time frame day เนี่ยเซ็ตเริ่มส่งสัญญาณ divergence มาบ้างแล้วนะเพียงแต่ว่าตัว divergence ยังไม่ break out และตัวกราฟก็ไม่ใช่การ break out เพียงแต่ว่าเป็นการเริ่มส่งสัญญาณเหมือนจะหยุดลงอะนะครับ
ครับ
แต่ก็ยังไม่ปลอดภัยสักทีเดียวเพราะ volume เวลาเทขายฝั่ง volume แดงเนี่ยมันยังแรงกว่า volume เขียวนะอันนี้ต้องระมัดระวังกันก่อนแต่ว่านั่นเป็นเรื่องของเซ็ตนะเอามาดูหุ้นที่ทั้งที่ถามมาที่ติดสแกนที่สนใจมีตัวไหนบ้างครับพี่นิกวันนี้
อ่ะ สตาร์ทก่อนเลยแล้วกันครับ
เอา STARK มาดูก่อนเลยนะมา STARK นะครับ
สร้างทั้งยาจกทั้งเศรษฐีภายในวันสองวันนี้แหละ
นี่ pattern เขานะครับกระโดดหายลงเหวลึกลงสะดือทะเลเพราะ volume peak มากเมื่อวานนี้เพราะว่าเปิดมาก็ลบไป 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับพอวันนี้พี่แกนะครับก็มาปิดหนึ่งดูนะครับนี่ บวก 22.22% คือถ้าเอา time frame day เนี่ยมันยังไม่ส่งสัญญาณว่ากลับตรงกับตัวเลยนะการเปิดการปิดบวกวันนี้ก็เป็นปกติเนื่องจากมัน oversold มากแล้วเป็นโซน oversold มากแล้วยังไม่มีสัญญาณกลับตัวนะ STARK ก็ต้องบอกว่าจริงๆก็เห็นด้วยกับตลาดนะบอกว่าช่วงนี้ก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับอย่ายุ่งเลย นะครับเอามาดู
อืม
time frame ชั่วโมงนะ
คือ
ถ้าดู time frame ชั่วโมงอ่ะ time frame ชั่วโมงมีการกลับตัวนะมีการสร้างให้ low และ high ขึ้นมาแล้วมีการกลับตัวแต่ว่า time frame day ยังไม่เห็นเพราะฉะนั้นถ้าเอาแนวรับนะแนวรับก็ low เขาแหละครับ low ที่ลงไปเมื่อวานที่ทำประมาณ 0.13 นะครับ
อ่า
ส่วนแนวต้านแรกก็สักโซนสัก 0.24 ก่อนนะครับแล้วก็ ถัดไปอยู่ที่ 0.29 ซึ่งก็มีโอกาสไปถึงไหมก็ต้องระวังว่ามีโอกาสลากแต่เป็นการลากขึ้นดอยนะตอนสตาร์ทครับ
คือเมื่อวานนะครับมันมีพวกแบบเห็นเปิดมาเหลือ 0.3 เห็นเฮ้ยต่ำแล้วรีบกระโดดเข้าไปนะฮะก็ตามกราฟที่เห็นเลยฮะ มันยังต่ำได้อีก
ใช่
แล้วมันจะ
จนเนี่ยเปิดที่
แต่ว่าใครใช่ใช่
0.24 เมื่อวานเปิดใช่ไหม
แถวๆหน้าครับ
นะเปิด24 นะแล้วก็
เออ
เปิดเสร็จก็ลากลงต่อได้อีกนึกว่าต่ำแล้วเพราะ 90% น่าจะเยอะแล้วไงก็ยังโดนได้อีก
ยังโดนได้อีกแต่ใครรอได้เมื่อวานนี่คือได้กินกันหนำสำราญเลยนะ
ยกเว้นเมื่อวานถ้าใครซื้อเก็บตอนนู้นนะตอนปิดตลาดเมื่อวานราคาปิดเมื่อวานที่ศูนย์ประมาณ0 จุดเท่าไหร่เนี่ย
0.15 แถวๆหน้าครับ
ประมาณ 0.1518 ประมาณนั้นนะ
อ่า
มาดู นี่ก็ได้นะ ก็ประมาณ 0.18 เมื่อวาน 0.18 นะครับใครเก็บตรงนั้นแหละเก็บเมื่อวานถ้ากล้าใจถึงกล้าเก็บนะแล้วเก็บข้ามวันด้วยนะ
ใช่
ต้องบอกว่ามีแต่คนติดไม้ติดมืออยู่ยังเททิ้งไม่ลงแหละถึงจะถืออยู่เมื่อวาน
ไอ้จาน วันเนี้ยผมแอบเห็นอยู่นะมีคนซื้ออยู่ประมาณ2 ล้านหุ้นนะวันเนี้ยเมื่อตอนเย็นนะ
นี่ไงนี่
นี่ไงอันนี้200,000
200,000 หุ้นแล้วก็คือไอในพวงของเฉพาะของ ATC นะ ATC ก็82 ล้านหุ้นกันแล้วก็ยังคงกล้าเล่นอยู่นะ volume ฝั่ง bid ตั้งไว้ถึง102 ล้านหุ้นนะ
อ๋อ
ก็ยัง
ชอบเล่นกับไฟ
ก็เอานะ นะเอาใครอยากสนุกก็ไม่ว่ากันนะแต่สำหรับ FC พวกเราก็ต้องบอกว่าเพื่อนๆทั้งหลายก็ระวังนะส่วนตัวผมไม่ยุ่งนะ
ครับ คือมีคนไลน์มาไงอาจารย์ผมก็พยายามเตือนๆแต่ก็ชอบเล่นกับไฟกันจังเลย
ลองดูเขาถือว่า high risk high return นะโอเคครับ
เออ ครับ
ใครที่อยากเรียนนะครับ คอร์สหุ้นอ่านกราฟเป็นยังไงดูแล้วหุ้นแบบนี้หุ้นปั่นไหมน่าเข้าไหมน่าเข้า pattern เป็นยังไงนะครับกราฟแท่งเทียนบอกอะไร Dow Theory คืออะไร ไอ้ที่เราบอก indicator บอกอะไรอยู่ในคอร์สนี้เลยพี่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็อย่างที่เราดูกันอยู่เนี่ยก็จะมีหมดเลยครับแล้วก็ที่สอนนะก็มากกว่าที่เราดูอยู่ในนี้
ครับราคาเท่าไหร่ครับ
ราคานะครับก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับเหลือ 1,999 บาทเท่านั้นนะครับจำนวนจำกัดด้วย
ครับตัวต่อมาครับพี่นี่
อ่ะตัวต่อมาครับก็ตัวนี้ก็ยังคงร้อนแรงกันอยู่ครับ MPIC ครับ
MPIC นะครับ MPIC เพื่อนๆถามมาด้วยใช่ไหม MPIC ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
คือ MPIC มาดูกันนะตรงเนี้ยหลังจากเปิดกระโดดขึ้นไปเนี่ย3วันติดแล้วย่อลงมาก็เด้งกลับแล้วเปิดกระโดดได้อีกชุดนี้ชุดย่อยังคงย่ออยู่โซนบนนะครับแล้วถ้าดู pattern การย่อนะครับแท่งของแท่งแดงก็ค่อยเล็กลงนะ
ครับ
volume การย่อก็ค่อยแห้งด้วยนะ นั้น MPIC ต้องบอกว่าถ้าโดย pattern มีสิทธิ์ที่จะเด้งได้นะมีสิทธิ์จะเด้งไปต่ออยู่นะแต่ time frame ชั่วโมงยังไม่มี
สวย
divergence ว่าจะกลับตัวก็อาจจะย่อต่อได้อีกหน่อยนึงนะ สำหรับ MPIC ครับเพราะฉะนั้น
รออีกหน่อยรออีกหน่อย
MPIC รออีกหน่อยได้เรามาดูแนวรับ MPIC นะแนวรับ MPIC แนวรับ MPIC ผมมองที่ 2.40 ตรงแถว EMA 10 ก่อนตรงนั้นนะมีโอกาสที่จะเด้งจากตรงนั้นได้สำหรับ MPIC นะครับส่วนแนวต้านนะครับแนวต้านก็แนวต้าน MPIC เนี่ยคือต้องบอกว่าแท่งนี้แท่งแรก 2.6 ไม่ใช่เพราะว่าเวลาที่เขากลับตัวเด้งก็ไปแรงนะ ผมมองว่าประมาณแต่สัก 2.88 มีการเด้งไปทดสอบได้สำหรับ MPIC
ครับ
แล้วก็เผลอๆนะเขามีสิทธิ์จะเด้งขึ้นไป test high เดิมตรงโซนประมาณสัก 3.18 ได้เลยนะตรงนี้
อือฮึครับ
แต่พอ test แล้วต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะทิ้งไว้บนดอยแบบนี้ได้ง่ายๆเหมือนกันนะเพราะว่าคือชาติตระกูลเก่าก็เป็นแบบนี้มาเรื่อยๆนะ MPIC นี่ตั้งแต่เก่าๆแม่เนี่ย
ดูปลายไส้นั่น
แหย่ไส้แล้วทิ้งไว้บน <laughs> มีเยอะไส้กระจายข้างบนเนี่ย <laughs> แหย่ไว้เงี้ย
<chuckles> ไส้เราเนี่ยจะขาด <chuckles>
<laughs> งั้นต้องระวังเวลาที่เขาลากเป็นแท่ง big white ใหญ่ๆเนี่ยบางทีก็ถ้ากำไรแล้วเก็บเลยครับมาเก็บกำไรกลับเข้ากระเป๋า
อ่ะคิดซะว่า คิดซะว่าซื้อบัตรคอนเสิร์ตที่ขายเงินแล้วกันครับ
<laughs> ครับ
<chuckles>
ตัวต่อมาครับ
อ่ะ เบครับ
เบสวยนะเบสวยมาแรงมาก
โอ้โหสวยมาก
เบนี่ลักษณะเป็นการขึ้นแบบเขาเรียก base rally base rally คือสร้างโซน demand โซน demand นะครับแล้วก็ส่วนนี้เขาเรียก pattern base rally เนี่ย
อือฮึ
วันนี้ก็ล่าสุดนี้สร้างเป็นลักษณะของชุดนี้ก็เป็น Three Doji Morning Star นี่ก็เป็น Three Doji Morning อันนี้เป็น Three Inside Up นะครับ นี่โด Morning Star เพราะฉะนั้น ซูมให้ดูใกล้ๆนะครับนะนี่เป็น Three Doji Morning Star นี่ก็เป็น Three Doji Inside Up ตาม pattern นักเรียนหุ้นที่เคยเรียนพวกเราก็จะรู้เรื่องนี้ดีนะครับ
ยิ้มกันเลย
volume ช่วงหลังโบย volume นี่ peak ขึ้นมากทีนี้ไล่ peak ขึ้นมาเรื่อยๆบวกกับได้เรื่องราวของทิศทางของดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับพวกนี้ก็ไปกันใหญ่เลย
อ่า
งั้น stop loss เขาเลื่อนมาแล้วนะมาอยู่ที่ 29.75 stop loss ของเบตอนนี้อยู่ที่32 บาทไหวไหม
อืม
จะรอย่อรอพักเปล่าคือลักษณะถ้าพักเป็น base ก็ไม่ได้พักลึกนะแต่จะพักนะครับรอพักก็ได้ดูว่าพักสร้าง base ก่อนไหมหรือจะย่อไหมคือตอนนี้เขาสร้าง base อยู่ละสร้างเป็น base rally อยู่ นั้น stop loss ตรงนี้แนวต้านอยู่ไหนครับแนวต้านถัดไปก็รออยู่ประมาณโซนนี้ครับแถวๆ 32.75 ตรงนี้เบนะครับก็มีโอกาสผ่านได้ไหมมีโอกาสผ่านได้นะ 32.75 ครับขอดูนิดว่าไกลๆอยู่ตรงไหนได้มั่งนะครับครับนอกจาก 32.5 ก็มีถัดไปมา33 บาทนะครับแนวต้านกลมๆตรงนี้ low high ตรงนี้นะครับ TTB ผมตีเส้นค้างไว้ 3-4 วันละ TTB ตี trend line ไว้ให้ดูว่าเขามีแนว trend line ก็แบบนี้วันนี้เป็นแท่ง breakout พอ breakout แปลว่าเขายกระดับเตรียมไปต่อที่แรงขึ้นแล้วนะ TTB นี่คือเวลา breakout แบบนี้จังหวะ breakout เวลา breakout เสร็จทำได้2อย่างคือเบรกเสร็จถ้ามันย่อลงมาแล้วไม่หลุด trend line แล้วเริ่มเด้งกลับจังหวะนั้นคือ buy on dip หน้าเข้าปกติเวลาเขา break trend line เนี่ยเขาจะไม่ลงมาใต้แล้วนะถ้าจะไปเขาจะไม่ลงมาใต้ครับกับ TTB
ครับ
งั้นเบรกแบบนี้ stop loss อยู่ไหน 1.56 ครับไหวไหมกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
1.56 ไปคำนวณดูนะถ้าถามว่าแนวต้านอยู่ไหนเอามาดูสิแนวต้านนะครับแนวต้านก็ไปอยู่ที่ประมาณทรงสัก 1.72 ก่อนหน้าแนวต้านนะครับนี่แนวต้านไกลๆอยู่โซนนี้กับ TTB ครับ ก็ถ้าเอาตามเทคนิคนะมัน stop loss ค่อนข้างลึกนะผมว่ารอยมันก็พักก็ย่อสักนิดก่อนก็ได้นะกับ TTB ครับตัวต่อมาครับ
อืม ตัวต่อมาครับ AAV ครับ
AAV ขึ้นฟ้าเป็นไงบ้างขึ้นฟ้ามึงดูแอร์เอเชียเป็นไงช่วงนี้นะครับ
อ่
AAV AAV ชุดนี้จริงๆแล้วเป็นการถ้าดูภาพตรงนี้ sideway มาอยู่กรอบบนนะแล้วก็เป็นการครั้งแรกนะในช่วงตั้งแต่เนี่ยช่วงที่เริ่ม sideway เนี่ยเป็นครั้งแรกตั้งแต่รอบเมื่อไหร่เนี่ยประมาณเดือน 3 ที่ผ่านมาเดือนมีนาที่ผ่านมาที่ขึ้นไปปิดยืนเหนือ EMA 200 ได้นี่เป็นครั้งแรกนะชุดนี้ถ้าดูภาพนี้คือเป็นการสร้าง higher low แล้วก็ยก higher high เป็นการกลับตัวสำเร็จแต่กลับตัวไปจ่อผ่าน EMA 200 ได้แล้ว แล้วก็แท่ง big white 2แท่งต่อเนื่องกันแล้วด้วยนะครับขอดู indicator ยังไม่ถึงกับ overbought แล้วก็ภาพของ volume ก็แข็งแรงนะ support พอสมควรเอามาดูนะครับ โซนกลับตัวโซนนี้ทำเป็น double bottom นะครับ double bottom แล้วก็ดีดออกไปนะครับ บวกกับมี pattern แบบ Three Doji Morning Star support ไว้ก่อนแล้วนั้น stop loss ชุดนี้จะลงมาอยู่ตรงนี้ตรง bottom เนี่ยครับ อยู่ตรงประมาณ 2.68 ครับพี่
ครับ
ส่วนราคาก็โต๊ดไปอยู่ถึง 2.86 นี่นะโอเค
<laughs>
นะ stop loss แบบนี้ลองคำนวณรับกันไหวไหม ถ้ามาแบบนี้มันยังไม่ overbought ก็จริงนะ แต่ผมมองว่าก็น่าจะใกล้ๆพักตัวหรือใกล้แนวต้านเนี่ย แนวต้านจะอยู่ตรง 2.90 ใกล้มากแล้วนะ เป็นแนวต้านที่มีนัยยะอยู่เหมือนกันนะ เคยทำ double top แล้วก็ร่วงลงมา พอใกล้ต้านแบบนี้คำถามคือรอย่อรอ หรือไม่ก็รอผ่านต้านแล้วก็สร้าง pattern ใหม่ สร้าง stop loss ใหม่ดีกว่า แล้วค่อยว่ากันสำหรับ AAV ครับ
ครับ
ครับ ตัวต่อมาครับ
BCP ครับ
ตัวไหนนะ BCP เหรอ
ใช่ครับ
BCP ในบางจากบางจากบางจากนะ
ไม่ได้ดูกันนานนะตั้งแต่ Take e s o
โอ้นะครับ pattern ก็ช่วงนี้มีการกลับตัวโซนนี้แล้วก็กลับตัวเสร็จก็ออกตัวไปแล้ว เป็น Three White Soldier เลยชุดนี้นะครับ หลังจากกลับตัวสร้าง double bottom ไปตรง 31 บาทนะครับงั้น 30 บาทคือ stop loss ครับชุดนี้ตอนนี้ 33.25 ก็ไม่ถึง 10%แต่หุ้นกลุ่มนี้ก็เขาก็เวลาลงก็ลงกันไม่ลึกมากมายอะไรแล้วครับงั้นแนวต้านครับแนวต้านถัดไปก็เป็นไงครับแนวต้านไปอยู่ตรงแถวแถว 33.75 แล้วก็ไปที่ 34 บาท เป็นแนวต้านตัวกลมๆนะครับ ชุดนี้สวยนะครับ
ครับ
มาดูตัวของ indicator ทั้ง volume ทั้ง RSI support พร้อม ยังไม่ overbought ด้วยมีสิทธิ์ไปต่อได้สำหรับ BCP ครับ
ยังมีพื้นที่ให้ไปต่อมาดูตัวต่อไปกันดีกว่าครับ
HANA HANA เอาเจอ HANA บ้างดิเป็นไงนะหุ้นขวัญใจของพวกเราหลายคนหายสิเนี่ยพักลงมายาวเลย
ห่างหายกันไปพักใหญ่
HANA
<laughs>
ทิ้งตัวแบบโซนราคาไหนเนี่ยแต่ 65.25 บาทแล้วก็ทิ้งลงมาเหลือเท่าไหร่อ่ะนี่ลงมาทำ
65
low 36อ่ะ
36
36.25 HANA จง low 36 ตรงนี้มี oversold นะครับจุด oversold บวกกับถ้าดูกันไกลๆเนี่ยนะครับเห็นว่าเป็นโซน demand เดิมด้วยนะครับ แล้วก็เด้งวันนี้ขอดูซูมดูนะครับ ชุดนี้หลังจากเด้งสร้าง higher low แล้วก็เป็น higher high เรียบร้อยแล้ว เป็นการกลับตัวเรียบร้อยแล้วสำหรับ HANA แล้วมาจ่อสายสิญจน์สำคัญนะ EMA 50 แต่ price pattern ของการจ่อทิ้ง hammer เป็น hammer ทิ้งไส้ล่าง เป็นไส้ล่างที่ดีดมาจาก EMA 10 ด้วย ก็สวยมีโอกาสไปต่อได้สำหรับ HANA นะ มาดูของฝั่งของ indicator ก็ support อยู่ งั้นมีโอกาสไปต่อนะครับ มาดูจุด stop loss ของเขาไหวไหม stop loss อยู่ที่ 40.5 นะครับ ก็ประมาณ 10% โดยประมาณนะ แต่ละ 10% นะครับ แนวต้านถัดไปที่รออยู่ใกล้ๆก่อนเลยตรงนี้ตรง EMA 89 แถวๆโซน 47 บาทตรงนี้ครับ ประมาณ 47 บาท
ครับ
ก็พอจะวางแผนเทรดได้นะ
อืม
เพราะว่าบทเวลาสร้างฐานสะสมกำลังมีโอกาสที่จะไปต่อเลยสำหรับนะครับ สุดท้ายตัวนี้
อือหือ
ให้ดู เตือนยังไงครับตัวนี้เห็นภาพไหม
ไม่มีคนเล่น
หุ้นนี้หุ้นไร้สภาพคล่อง นานๆโผล่มาสักทีโผล่ใช่ไหมหุ้นเหมือนไหม
อ่า ครับ
คือหุ้นมันทรงมันไม่เป็นทรงอ่ะเห็นไหม
เออ
นะ
เล่นกันเองอ่ะ
เนี่ยเล่นกันเองในกลุ่มเพื่อนพ้อง มันไม่มีอารมณ์ว่าเปิดต่ำปิดบนลงต่ำปิดบนลงเปิดต่ำปิดบนอย่างนี้ตลอดเลยเนี่ยไม่ใช่หุ้นทรงนี้ไม่ใช่ เราไปดูเช็คอ่ะไอ้โนใน quote ก็ได้ดูใน quote ก็ได้นะ ดู volume bid offer ซื้อขายนี่หลักร้อยหุ้นอ่ะ มันไม่ใช่ คือถ้าหุ้นราคาเป็นร้อยตั้งกันหลักร้อยพอเข้าใจได้ไอ้นี่หุ้นราคาหลักบาทไม่ถึง10
เออ
บาทแต่ตั้งกันเนี่ย bid offer ฝั่งละร้อยหุ้นเนี่ย คือเล่นกันเลยเพื่อนพ้องน้องพี่เลยแหละนะครับ แบบนี้งั้นหลีกเลี่ยงอย่าไปยุ่งเขาเลยนะครับ เข้าไปนี่เขารู้เลย ไม่ใช่พวกเขานี่โผล่แจมมาโดนแน่นะครับแบบนี้
คือ
ครับ
เข้าไปก็กลายเป็นหนูติดจันนะครับ
ร้อง นะครับพูดแบบนี้อย่าหาทำไม่มีอะไรให้วิเคราะห์ไม่ต้องบอกแนวรับแนวต้านกันเลยนะ เพราะว่าเขาไม่มี pattern อะไรเล่นกันนะครับ
อืมครับ
วันก่อนปิดบวกวันนี้มาเปิดลบเปิดลบแล้วลากไปปิดบวกเนี่ยไม่มี เล่นยังไงงั้นโซนแบบนี้ หลีกเลี่ยงอย่าไปยุ่งเขานะก็ สำหรับวันศุกร์วันนี้ก็ ยินดีกับหลายๆคนเพราะตลาดเขียววันนี้คงมีบางคนก็ใจชื้นขึ้นมาแต่บางคนก็บอกว่า เขียวแค่ลบน้อยลงนะ <laughs> ไอ้ที่เขียวอะทำให้พอร์ตลบน้อยลงเฉยๆกูยังไม่บวกตอนนี้
<laughs>
<laughs> ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด
อ่า
Subscribe กดแชร์นะครับ
อ่าครับอาจารย์เราลืมขายคอร์ส
ก็งั้นขายเลยขายเลยนะขายหน่อยหน่อยนะ
อ่า ครับ
ใครที่อยากเรียนนะครับ คอร์สหุ้นอ่านกราฟเป็นยังไงดูแล้วหุ้นแบบนี้หุ้นปั่นไหมน่าเข้าไหมน่าเข้า pattern เป็นยังไงนะครับกราฟแท่งเทียนบอกอะไร Dow Theory คืออะไร ไอ้ที่เราบอก indicator บอกอะไรอยู่ในคอร์สนี้เลยพี่นิใช่ไหม
อ่าใช่ครับแล้วก็อย่างที่เราดูกันอยู่เนี่ยก็จะมีหมดเลยครับแล้วก็ที่สอนนะก็มากกว่าที่เราดูอยู่ในนี้อีก
ครับราคาเท่าไหร่ครับ
ราคานะครับก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับเหลือ 1,999 บาทเท่านั้นนะครับจำนวนจำกัดด้วย
นะครับ โปรรับเปิดเทอมนะครับ
อืม
เห็นบาดเจ็บมาทั้ง แดงเถือกทั้งพอร์ตมาบ้างเปิดเทอมบ้างค่าใช้จ่ายเยอะลดราคาเป็นพิเศษก่อนช่วงนี้นะ
อ่าครับ
ทำไงถึงได้เรียน
มี ก็สามารถสแกน QR code เข้ามาได้นะครับหรือ add ไลน์เข้ามาได้นะครับ อ่า
ครับ
มีคนบอกว่าเราลดราคาเยอะจนน่ากลัวเลยก็จะจ่ายราคาเต็มก็ไม่ว่านะครับ <laughs>
<laughs> ก็เรียนกันใน Facebook กลุ่มปิดนะครับ
อืม
ลงทะเบียนแล้วเรียนได้ตลอดกาลเลยสำหรับคอร์สนี้ทบทวนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ขอบคุณครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ